เป็นเหตุให้ คนจำนวน ไม่น้อยกว่าสามร้อยคน
ก็ กลายเป็นว่า
ต้องลี้ภัยการเมืองไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ด้านหน้านะครับ ก็มี
ลี้ภัยการเมืองไปยังประเทศยุโรปและอเมริกา
สื่อมวลชนนะครับ มาอยู่แถวหน้านะครับ
มีคนดังคนที่มีความสามารถ
เมื่อกี้ตอนผมตอนผม
จำนวนมากมายที่ต้องลี้ภัยไปอยู่ที่นั่นเช่น
พูดใหม่นะครับก็
อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร
พยายามขอความร่วมมือนะครับ
สสสุนัยจุลพงศธร
ให้
นาย
ให้สื่อมวลชนถอยไปข้างหลังนะครับก็
หลายคนนะครับ ที่ต้องลี้ภัยการเมืองไปอยู่ที่นั่น
ก็ไม่เป็นผลนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาที่นี่เพื่อจะบอกกับท่านทั้งหลายนะครับว่า ผู้ลี้ภัยการเมืองเหล่านี้ ควรที่จะ ได้รับการคุ้มครอง นานาประเทศ เช่นเดียวกันกับผู้ที่จะลี้ภัยมาอยู่ประเทศไทย รัฐบาลไทยก็ต้องให้การคุ้มครองคนเหล่านี้ ไม่ว่าจะลี้ภัยมาจากกัมพูชาพม่าลาวหรือมาเลเซีย เมื่อต้องมาอยู่ประเทศไทยแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องรับรอง สถานภาพของการลี้ภัยเหล่านี้ วันนี้เราจึงมาที่นี่นะครับเพื่อจะเรียกร้อง ให้รัฐบาล ดำเนินการ รับรองอนุสัญญา ว่าด้วยเรื่องผู้ลี้ภัย ให้ได้นะครับ ประการที่สอง มีผู้ลี้ภัยจำนวนมาก ที่ลี้ภัยไปอยู่ประเทศลาวกัมพูชา ปรากฏว่า เกิดการอุ้มฆ่า เสียสูญหายไปถึงเก้าชีวิตด้วยกัน ในจำนวนเก้าชีวิตเหล่านี้ ปรากฏว่ามีสองชีวิตที่เป็นศพลอยน้ำ เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เดือนธันวาคม และได้พิสูจน์แล้วว่าทั้งสองศพนั้นคือผู้ลี้ภัยการเมือง ซึ่ง ไปอาศัยอยู่ที่ประเทศลาวเหตุเกิดที่ จังหวัดนครพนม เราจึงเห็นได้ว่า เหตุ ต่างๆเหล่านี้เป็นผลมาจากการเมืองที่
อันนี้จากประเทศอะไรครับ
เป็นเผด็จการนะครับ วันนี้เรามาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นคุณค่า
อ๋อ อันนี้พี่ลี้ภัยมันตั้งแต่ตั้งแต่ปีแปดแปดเลยป่ะ
สิทธิมนุษยชน เห็นคุณค่าของผู้ลี้ภัยเหล่านี้
โอเค
และเราปรารถนาเป็นอย่างยิ่งว่า นี่เป็นข้อเรียกร้องทางศีลธรรม นี่เป็นข้อเรียกร้องที่อยู่ในหัวใจคนไทยเพราะ เราเชื่อในพุทธศาสนาที่ว่า ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เรา มาเพื่อจะบอกให้สังคมไทยได้ตระหนักว่าหยุดการเข่นฆ่า หยุดความรุนแรงทางการเมือง เพื่อ เราจะได้มีสังคมที่สงบสันติสุข สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า ผู้ลี้ภัยที่ถูกอุ้มฆ่าเหล่านี้นั้น ทางการรัฐบาลได้เพิกเฉย ที่จะตรวจสอบ ที่จะเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ลี้ภัยเหล่านี้ เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลเพิกเฉย ต่อผู้ลี้ภัยที่ถูกอุ้มฆ่า ในประเทศลาวจนกระทั่งล่าสุดที่กัมพูชา
เดี๋ยวทาง บีที เอสเขาจะต้องเข้าไปแจ้งเหมือนตำรวจนะ
นายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นั้น
บอกบอก
การเพิกเฉยเท่ากับเป็นการ
บอกให้ทราบก่อน คือเราทำได้ในส่วนของเราแต่เขาก็ขอทำหน้าที่ของเขา
ยอมรับว่า รัฐบาลมีส่วนรู้เห็นต่อการอุ้มฆ่า
โอเค
วันนี้เราอยากให้ประเทศไทยมีภาพลักษณ์ทางการเมือง ที่ดีงาม ไม่ใช่คิดจะอุ้มฆ่าใครก็ไปอุ้มฆ่า ไม่ใช่คิดจะฆ่าแกงใครก็ฆ่าแกงใคร นะครับ เราจึงปรารถนาที่จะให้เกิดความสงบและสันติสุขวันนี้เราจึงมาที่นี่เพื่อบอกให้ชาวโลก ได้รู้ว่า พลเมืองไทยนั้น มิได้นิ่งนอนใจ พลเมืองไทยนั้นห่วงใยต่อชะตากรรมของผู้ลี้ภัยไม่ว่าจะเป็นผู้ลี้ภัยชาวไทยหรือชาวต่างประเทศที่ลี้ภัยมาอยู่ประเทศไทย ตรงนี้ที่อยากจะกราบเรียนสื่อมวลชนให้รับทราบทุกคนนะครับ เป็นคนโรฮิงญานะฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยว นะ
ใครพูดต่อใครพูดต่อพูดต่อเลย
ครับ
โอเคต่อเลย
บี ที เอส ใช่ไหม
พี่ยศ
อ๋อ
พี่เจรจาไปเจรจาไป
สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านและตำรวจที่มาในวันนี้ เนื่องในวันนี้เป็นวันผู้ลี้ภัยโลก ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หายใจไม่ออกหยุดการ อุ้มฆ่าผู้ลี้ภัย ผู้ลี้ภัยคือกลุ่มคนที่ถูกบีบบังคับด้วยสภาพแวดล้อมในถิ่นกำเนิดของตนทำให้ต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ
โทษนะครับโทษนะครับ
จากรัฐบาลเผด็จการที่ใช้อำนาจข่มขู่ประชาชนหรือเกิดความขัดแย้ง จะมีการใช้ความรุนแรงในสังคมที่เราอยู่ณปัจจุบัน ประเทศไทยเคยมีผู้ลี้ภัยทางการเมืองมาแล้ว
โทษนะครับ
เช่น นายปรีดีพนมยงค์ผู้เปลี่ยนแปลงระบบ
พี่มาเป็นเป็นเป็นสื่อหรือมาจากไหนครับ
ปกครองของเราจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยในถึงทุกวันนี้ซึ่งทำให้ประเทศชาติก้าวหน้ามาถึงในทุกวันนี้
ผมบังล่ามครับ จำผมได้ไหมครับ ผมบังนูที่ช่วยงานราชการแล้วก็
การเมืองเผด็จการ
มีคนแจ้ง
ฮะ
ทหารไปอยู่ฝรั่งเศสหรือนายบ๊วยอุงภาพร
ผม ช่วยเหลือราชการแล้วก็มีคนแจ้งความเท็จจับผม
อดีตผู้ว่าธนาคาร
จำได้ไหม
แห่งประเทศไทยและอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
บังนูแล้วก็ยูทูบอ่ะ บังนูบังนูแล้วก็ยูทูบชื่อนี่แหละ
ผู้ ถูกรัฐบาล
บังนูปุ๊บเห็นเลย
ครับ
เผด็จการทหารยัดเยียดข้อหาคอมมิวนิสต์
โอเค
นะ
ครับ
ต้อง
ผมช่วยเหลือราชการ
ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศประเทศอังกฤษค่ะ
และตอนนี้ก็คือเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ใช่ไหม
ใช่
หรือแม้แต่
ใช่
ได้
ศิลปิน
ใช่
ได้สถานะยังครับ
แห่งชาตินายคำสิงห์ศรีนอก
ครับ
ได้ได้สถานะยัง
ก็เคยลี้ภัยไปอยู่สวีเดนมาก่อน
ผมคุยประสานงานหลายครั้งแล้วยังไม่ได้อะไรคืบหน้าเลยครับ
หลังรัฐประหารปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มี
ครับ
แต่แล้วก็มีคน
ประชาชนไทยต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศมากกว่า
ผมไปช่วยเสร็จ ไป
สามร้อย คนเช่นอาทินายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร
เอ่อมีคนแจ้งความเท็จหลังจากนั้น มัน
นายจรุนพรเรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายสุนันท์
จับผมใช่ไหมขึ้นศาล ทีเนี้ย หลังจากนั้นแล้วมีคนมาถูกทำร้ายผมด้วย
จุลพรสพร
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่คุยกันเดี๋ยวอยู่คุยกัน
อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ได้
นายจอมเพชรประดิษฐ์ สื่อมวลชน และอาจารย์จรัส อาจารย์จรัญ ทิพย์จุฑาอภิชัย อาจารย์ใจอึ่งภาพร อาจารย์สม ศักดิ์เจียม ธีรกุลในซึ่งทุกคนรู้จักคนนี้ดีอยู่แล้ว ผู้ลี้ภัยชาวไทยเหล่านี้ไม่สามารถอยู่ในประเทศของตัวเองได้ และถูกข่มขู่ตกเป็นเป้าของสังคมละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นอย่างยิ่งถูกลิดรอนสิทธิมนุษยชนและสิทธิของตัวเองอย่างรุนแรง
ทำไม ทำไมไม่เปลี่ยนคนอ่านแถลงการณ์
เพราะถูกใช้กฎหมายที่ลิดรอนสิทธิ ดังเช่นการใช้ข้อกล่าวหาหมิ่นพระบรมราชานุภาพ
น้องน้องเข้ามาใหม่
หรือคนที่เคลื่อนไหวในประเด็นสังคมถูกผู้มีอำนาจข่มขู่และไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติในสังคมได้
ของ
ไม่เพียงแต่ผู้ลี้ภัยเผด็จการจากประเทศไทยเท่านั้น
ของเอ ไอใช่ป่ะ
แต่ในระยะเวลา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โอเค
ถึงระยะเวลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังมีผู้อุ้มฆ่าหายผู้ลี้ภัยชาวไทย แล้วไม่น้อยกว่า เก้า คนที่หายสาบสูญไป ในจำนวนนี้ปรากฏว่ามีผู้ พบศพถูกมัดถ่วงน้ำในจังหวัดนครพนม สามศพ โดยหนึ่งศพที่คาดว่าเป็นนายสุรชัย ด่านวัฒนานุสรณ์ ยังถูกอุ้มฆ่าไปอีกด้วย จนกระทั่งล่าสุดนายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นักพัฒนาสังคมยังถูกอุ้มหายไปใน ทุกวันนี้ยังหาตัวไม่พบค่ะ เนื่องในวันลี้ภัยโลกวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์กรได้มีรายชื่อท้ายแถลงการนี้รวมถึงนักเรียนนักศึกษา ประชาชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ที่ทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ให้รัฐบาลไทยบังคับใช้
มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ดำเนินการกฎหมายและนโยบายเพื่อ
มีสองกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมไปดูหน่อย
สิทธิและการคุ้มครองแห่งการที่สำหรับผู้ลี้ภัยสอดคล้องกับกฎหมายสิทธิมนุษย
อันนี้น่าจะเป็นเรื่อง
ประเทศรวมทั้งการเปิด
ประกันสังคมนะครับได้ยินว่าอย่างนั้น
ตัวให้มีการจับกุม บุคคลต่าง ภายใต้คำสั่งจุลการหรือกฎหมายที่ไม่หรือที่เป็น ผู้ลี้ภัยต่างด้าว จากประเด็นประเทศไทยได้โดยถูกละเมิด
นี่ ชุดเจ๋งมากนะครับชุดเจ๋งมาก โอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปทางโน้นนะครับ ก็คือตอนนี้มีสองกลุ่มนะครับ
ที่หลวงนะครับ ทุกฝ่ายด้วยแล้วก็ ก็ที่เรามีคนแจ้งความครับจะจับผมครับหลังจากนั้น มีคนมา มีสามคันรถนะครับ มีคนรับจ้าง
นี่
ทำร้ายผมนะครับ
มีผู้ลี้ภัย
สามคันรถเจ้าหน้าที่รัฐยังไม่ได้ช่วย
ผู้ลี้ภัยนะครับที่มาลี้ภัยอยู่ในไทยมาพูดด้วยนะครับ
ตรวจจับผมไปแจ้งที่สน.บางจันนะครับผมแจ้งไปแล้วก็เจ้าหน้าที่คุมตัวผมบอกว่าไม่เอาค่าเสียหายได้ไหม ผมจะเลยให้พี่น้องประชาชนไทยหรือสังคมโลกขอให้รับรู้ว่าเลี่ยงปัญหาประเทศไทยหรือพี่น้องชาวโรฮิงญามีมากมายแต่ขอให้มีคุณเมตตาและขอให้สงสารนะครับ ขอให้มีปัญหาเลี่ยงทางๆในลี้ภัยโลกนะครับวันนี้ขอให้สงสารและเมตตามีคุณ ฆ่าจับ นะฆ่าด้วยถูกทิ้งในทะเลถูกทิ้งในป่า มีคนตายมากมายขอให้วันนี้ ชี้แจงพี่น้องชาวโรฮิงญา มีคนลี้ภัยอยู่ในประเทศไทยเป็นคนโรฮิงญาเขาก็ยังอยู่ในประเทศไทยนะครับมีปัญหามากมายขอให้พี่น้อง ชาวโลกและขอให้ยูเอ็นเอชซีอาร์ขอให้เมตตากับ ผู้ที่เป็นลี้ภัยทางการเมืองหรือ อยู่ในกลุ่มแห่งประชาชนอยู่ในประเทศไทย รัฐบาลพม่าข้าหลังพัวพันพี่น้องชาวโรฮิงญาขอให้ช่วย
ฮะ ประมาณกี่โมง
ประชาชาติสหประชาชาตินะครับขอให้ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวโรฮิงญาด้วยครับ
ชั่วโมงเลย
จากผมผมบอกคำสุดท้ายนะครับขอขอบคุณพี่น้องเจ้าหน้าที่ทุกคนผมเป็นจิตอาสาช่วยเหลืองานหลวงและขอให้ขอคุ้มครองสิทธิของผมด้วยนะครับ อย่าให้มีคนมาถูกทำร้ายเลย มาอุ้มฆ่าผมนะครับก็มีคนถูกทำร้ายผมแล้วยังไม่ได้จับครับผู้ที่มาทำร้ายเนี่ยก็เป็นคนค้ามนุษย์ด้วยครับขอขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาในงานนี้แล้วก็ผมช่วยงานพวกท่านทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของผู้ลี้ภัยมาอยู่ประเทศไทยนะครับ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว มีคดีใหญ่เป็นที่รับทราบกัน คือคดีค้ามนุษย์นะครับ มีนายทหารยศพลโท ซึ่งเป็น คนในระดับผู้บังคับบัญชาของกรมนที่ภาคใต้นะครับ ถูกดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์ก็คือชาวโรฮิงญาที่เดินทาง มาจากฝั่งพม่าแล้วมาขึ้นฝั่งอยู่ที่จังหวัดระยอง แต่ถูกกระบวนการค้ามนุษย์นะครับจนกระทั่ง มีชาวโรฮิงญาเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ต่อมาก็เป็นการนำสืบว่าเป็นการค้ามนุษย์อย่างหนึ่งนะครับ และปรากฏว่าผู้ที่ค้ามนุษย์นั้นเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เป็นถึงนายทหารยศพลโท ซึ่งเกี่ยวข้องกับกองทัพด้วยกันนะครับ นี่คือตัวอย่างหนึ่งที่วันนี้เราอยากจะให้รัฐบาลตระหนักถึงผู้ลี้ภัยไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศ ว่าเขาเป็นคนที่หนีสงครามหนีความรุนแรงจากประเทศตนเองหนีภัยการเมืองเผด็จการนะครับ ที่ทำให้คนต้องลี้ภัยการเมืองไปนะครับ ดังที่ทราบมาแล้วนะครับ เรามีข้อเรียกร้องที่ต้องการให้รัฐบาลรับรองสิทธิผู้ลี้ภัยไม่ได้ส่งตัวเขากลับไปยังประเทศนะครับ แล้วก็ให้สืบค้นคดีอุ้มฆ่าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์และก็คุ้มครองผู้ลี้ภัยชาวไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศทั้งหมดนะครับ และอันที่สามให้ผ่านพรบ ป้องกันการทรมานและการบังคับสูญหายฉบับของประชาชนโดยเร็วที่สุดเพื่อป้องกันการอุ้มฆ่าทั้งหลายทั้งปวงนะครับ อันดับต่อไปเชิญคุณพัชนีคำหนักครับ
ค่ะในวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันสำคัญนะคะคือวันผู้ลี้ภัยโลกและเราก็อาศัยนะคะกฎหมายนะคะรัฐธรรมนูญในการที่จะมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะคะแล้วก็มา ทำกิจกรรมที่สำคัญในวันนี้เพราะว่า วันผู้ลี้ภัยโลกนะคะวันนี้นะคะเราให้ความสำคัญกับการ ความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันนะคะที่ไม่ได้ละเมิดผู้ใดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญของการที่ ผู้ลี้ภัยที่ออกไป ถูกคุกคามนะคะอยู่ต่างประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะเป็นคนที่มีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างจากผู้มีอำนาจรัฐแล้วก็มันสะท้อนให้เรา ได้ไปได้เข้าใจว่าทำไมนะคะพวกเขาต้อง ต้องออกไปนะคะเขาจำยอมต้องออกไปนะคะแล้วก็ไม่มีทางออกใดๆเลยนะคะเพราะว่าโดยความหมายของ ของ ยู เอ็น ก็คือว่าคนที่ลี้ภัยออกไปต่างประเทศเนี่ยคือคนที่
เดี๋ยว
ไม่มีทางออกนะคะที่
เดี๋ยวตอนจบอ่ะ ให้ให้คนที่ถือป้ายสีสีอ่ะ
ที่รัฐบาล ในประเทศของตัวเองเนี่ยไม่ได้ให้ทางออกอะไรเลยแล้วก็เป็นประเทศที่มีความรุนแรงทางการเมืองมีความขัดแย้งทางการเมืองสูง
ไปยืน เรียงกันเก้าคนเรียงกันเก้าคนอ่าก็ ก็คุณก็ประกาศดิ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตอนจบอ่ะ ผมจะให้คนที่ถือป้ายแบบเนี้ย
เขาจึงจำเป็นจะต้องออกไปนะคะรวมถึงความอดอยากนะคะ
ไปรวมรวมกันเนี่ย อ่า ที่เป็นสีแบบเนี้ย
และเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ที่ทำให้
ไปยืนด้วยกัน นะครับ สี่คน
เกิดก่อให้เกิดคนที่พลัดถิ่นนะคะ
อย่าไปไหนนะครับ อย่าไปไหนนะครับ
ย้ายถิ่นฐานไปยังประเทศอื่นนะคะแล้วก็
เดี๋ยว
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตอนจบเนี่ย ผมจะให้คนถือป้ายแบบเนี้ย
มันจึงเป็นสิ่งที่ สิ่งที่เราต้องสนใจนะคะการเมืองที่อยู่ในประเทศนะคะโดยเฉพาะในประเทศไทยนะคะและในโลกนะคะของเราทุกวันนี้นะคะโดยเฉพาะในทวีปเอเชียนะคะซึ่ง
ยืนถ่ายด้วยกัน มายืนเลย
ณ ขณะนี้นะคะมีผู้ลี้ภัยจนประมาณ แปดสิบ ล้านคนทั่วโลกนะคะ นับตั้งแต่ปี สองห้าห้าห้า มานี่คือตัวเลขก็ double นะคะ จาก สี่สิบ ล้านเป็นแปดสิบล้าน
พี่พี่เล็กพี่เล็ก ไปยืนกลางๆหน่อยไปยืนกลางๆหน่อยระหว่างมา กลางเนอะไปั่ไป
น นมันสะท้อนว่านะคะในประเทศที่โดยเฉพาะในเอเชียนะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีความเป็น รัฐอำนาจนิยมสูงนะคะ ที่ทำที่จัดการนะคะ กับคนที่คิดต่างแล้วก็คนที่โดยเฉพาะคนที่ต้องการสิทธิเสรีภาพนะคะต้องการที่จะ รณรงค์เรื่องของการมีประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงในประเทศนะคะ ก็กลับถูกกระทำนะคะ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐนั่นเองนะคะ และการที่การที่อิทธิพลของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะในรัฐอำนาจนิยมเนี่ยกระทำการที่รังแกหรือคุกคามนะคะ โดยเฉพาะนักกิจกรรมทางการเมืองนะคะ มันก็แผ่ขยายไปถึงชุมชนนะคะ การรังแกหรือการ ทำร้ายคนนะคะ แล้วก็ทำรวมไปจนถึงคนที่พลัดถิ่นที่เข้ามาเนี่ยในประเทศไทยด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ช่วยกันนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ ช่วยกันผลักดันนะคะ ร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับให้สูญหายด้วยนะคะ และยังแล้วก็ปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชนที่ในหมวดของสิทธิมนุษยชนก็เป็นก็คุ้มครองนะคะคนคนที่ลี้ภัยไปยังประเทศอื่นๆด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ ผู้สนใจนะคะ ได้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกันนะคะ เป็นหูเป็นตาในการที่จะ ไม่ให้เกิดความรุนแรงทางการเมืองเกิดขึ้นอีกนะคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวปิดไมค์อยู่
แล้วก็สำหรับคนที่เป็นแรงงานเป็นเป็นคนพลัดถิ่นก็คือเป็นคนทำงานนะคะ เป็นผู้ลี้ภัยเนี่ยเป็นเป็นคนที่ทำงาน แล้วก็ เมื่อเขา ได้รับสิทธิในการผู้ลี้เป็นผู้ลี้ภัยเนี่ยเขาก็จะมีความเสี่ยงในการที่จะถูกค้ามนุษย์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ ขอให้เกิดความซับซ้อนของปัญหา การที่เขาจะต้องมีความเสี่ยงในการค้ามนุษย์อีกด้วยนะคะ พลัดถิ่นถูกรีดไถ นะคะอย่างเช่นแรงงานที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นผลสืบเนื่องนะคะ จากการที่การมีผู้ลี้ภัย การมีผู้พลัดถิ่นนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงในการถูกค้ามนุษย์และถูกรังแก ก็อยากจะฝากตรงนี้นะคะ แล้วก็ ในอนาคตนะคะ เราก็พยายามที่จะตรวจสอบการใช้อำนาจหน้าที่ของของรัฐนะคะ แล้วก็การเมืองการปกครองที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะคะ แล้วก็เราไม่ควรที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมของการ ลอยนวลของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ที่ก่ออาชญากรรมหรือ หรือทำให้เกิดสภาพที่ทำให้เราเนี่ยต้องพลัดถิ่นไปนะคะ ก็ฝากตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พิธีกร
ใครพูดต่ออ่ะ มีมีใครพูดต่อไหม
แล้วก็อีกอีกเรามีข้อเรียกร้องหนึ่งนะคะที่อยากจะเรามีข้อเรียกร้องถึงห้าข้อที่มีการอ่านแถลงการไปแล้วนะคะข้อหนึ่งก็คือว่า เราอยากจะให้ผู้ลี้ภัยนะคะที่ อยู่ต่างประเทศนะนโยบายของรัฐบาลก็ควรที่จะผ่อนปรนให้เขาเนี่ยกลับมา
เฮ้ยคุณจะพูดอะไรไหม พูดอะไรไหม
ต่อสู้นะคะในในชั้นศาลนะคะในเมืองไทยอย่างปลอดภัย
เฮ้ยพูดเปล่า พูดไหม
เนื่องจากว่าการมีคนพยายามที่จะพูด บอกว่าทำไมไม่ผิดแล้วออกไปทำไมนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีปัญหาในเรื่องของระบบนิติรัฐนิติธรรมในบ้านเรามากในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองมีการทำรัฐประหารฉะนั้นเนี่ยกระบวนการยุติธรรมที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ให้โอกาสแก่คนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองเนี่ยได้สู้คดีหรือได้ประกันตัวเลยแม้แต่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงเราอยากจะให้รัฐบาลเนี่ย ไม่ว่าจะในในในตอนนี้หรือในอนาคตเนี่ยค่ะอยากจะ
ใครจะพูดไหมมีใครพูดอีกไหม
ให้ผู้ลี้ภัยเนี่ยได้มีสิทธิเสรีภาพที่จะกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็
พูดไหม มีมีใครพูดอีกไหม
ให้เขาได้มี
กำลังล่าอยู่
มีมีเสรีภาพนะคะมีความปลอดภัยที่จะสู้ดำเนินคดีสู้คดีของเขาต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นข้อข้อเรียกร้องของเราด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้อ่านแถลง อ่านแถลงการไปแล้วใช่ไหม โอเค
ยังมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมง
ถ้าไม่มีใครพูดผมจะจบแล้วนะจะให้มายืนถ่ายรูป
ก็จะสรุปอะไรไหมอ่ะ
อ่า ถ้าไม่มีก็จะปิดแล้วนะพี่พี่จะสรุปอะไรไหม
และในวันนี้เรามีหลายเรื่องมากเลยค่ะตั้งข้อเรียกร้องห้าข้อนะคะที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการตามหาวันเฉลิมนะคะอยากให้เขาได้กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะอันนี้เราก็ถือเราพยายามที่จะ
พี่ ฮะ บ้า ใครจะยืนเฉยๆตั้งครึ่งชั่วโมง ยืนถือสักนาทีพอแล้ว
จริงๆก่อนหน้านี้เราพยายามเราได้ผลักดันนะคะให้มีการตรวจสอบคดีการอุ้มฆ่าสามคนและสองคนก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่ายัง ยังไม่เป็นที่สนใจเพราะว่าจริงๆเราควรจะทำมาก่อนหน้านี้แล้วก็เราควรที่จะ concern ในเรื่องนี้ในในระบบรัฐสภาตั้งแต่แรกนะคะ และในขณะและมาตอนนี้นะคะเราก็ไม่คิดว่าจะเกิดคดีจะเกิดเคสของวันเฉลิมขึ้นนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจมากเลยนะคะทั้งๆที่ตอนตอนนี้เราก็ยัง เกือบแทบจะสิ้นหวังในเรื่องของเศรษฐกิจที่มีคนว่างงานจำนวนมากนะคะจากพิษโควิดและยังมาเจอเรื่องร้ายๆในทางการเมืองแบบนี้อีกนะคะก็ทำให้เราเนี่ยค่ะต้องออกมาเรียกร้องอีกครั้งนะคะ
โอเค
ก็หลังจากนี้นะคะเราก็ จะมีจะเราก็จะถ่ายรูปกันนะคะแล้วก็จะ
เชิญชวนให้คนมาถือป้ายแล้วยืนเรียง
ยืนป้ายถือป้ายนะคะ
ครับ อ่ะพี่เล็กขอไม้หน่อยขอไม้ คนคนที่มีป้ายนะครับรบกวนอ่ามายืนด้านหน้าหน้าหน่อยนะครับ อ่ะ มาพูดดิพูดพูดดิ
ทุกๆคนนะที่นี้นะคะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้ลี้ภัยมีแต่คนเก่งๆ คนที่ออกจากประเทศนี้มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้น เพราะเขาอยากให้เราอยู่แต่คนแบบนี้หรอ คนไทยที่ออกไปจากโลกออกไปจากประเทศเราเนี่ยมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นทำไมไม่เหลือคนเก่งๆไว้ในประเทศเราเลย คนเก่งๆมีแต่คนที่ถูกอุ้มฆ่าและหายไปจากสังคมเสมอ ทั้งๆที่เรามีบุคลากรที่ดีในสังคมกับหายสาบสูญไปจากประเทศเราเลย ขอเก็บไว้ให้ทุกคนได้คิดค่ะ
โทษครับ จบแล้วอ่ะ โอเค มี มีไหม เดี๋ยวก่อนจบนะครับผมขอเชิญคนที่มีรูปแบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้ที่เป็นสีสีครับมามาเก้ารูปนะครับอ่ามาอยู่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็คนที่เป็นรูปอื่นๆก็อ่าถอยไปอยู่ด้านข้างๆนะครับ อ่า มามายืนตรงกลางเลยครับคนที่มีเก้ารูปนะครับเอ่อที่มีเป็นรูปสีๆนะครับเก้ารูป อ่าอันนี้อันนี้หนึ่งนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขาดอีกหนึ่ง เนี่ยนะผม หนึ่งสองสามสี่ อ่าครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วนะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ พี่เล็กแบ่งแบ่งแบ่งให้คนอื่นถือแทนนี้
เดี๋ยวชาวโรฮิงญาร่วมถ่ายรูปด้วย
โอเคได้ครับ
ผู้ลี้ภัยโดยตรงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราให้เขาถ่าย
โอเค
อ๋อนี่ก็มีแล้วนี่ โอเค
เดี๋ยวเราร่วมยืนนะครับ ให้กับผู้ลี้ภัยที่ถูกอุ้มหายสักครู่นะครับ โอเค
อ่ะมีชาวโรงยาร่วมถ่ายรูป
อ่าเชิญเดี๋ยวมีผู้ผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาที่อยู่ในไทยนะครับเชิญเชิญร่วมถ่ายรูปด้วยนะครับ
ไปไปร่วมถ่ายรูปชาว
แล้วก็เรามีการ ลงชื่อนะครับลงชื่อของ เขาเรียกอะไรปฏิบัติการด่วนนะครับ ปฏิบัติการอะไรนะ กรณีคุณวันเฉลิมนะครับให้ให้เพื่อเรียกร้องนะครับให้มีการสอบสวนอย่างจริงจังนะครับก็ถ้าใครที่ สนใจจะร่วมลงชื่อนะครับก็ ร่วมลงตรงนี้ได้นะครับช่วยช่วยยกมือนี้นะครับคนที่มีตามมือที่ยกมือนะครับ โอเคนะครับ มียศจะพูดอะไรไหม
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะมา ผมจะมายืนแทรกพูดจากตรงนี้นะครับดูว่า ดูว่าใหม่จะได้ผลหรือเปล่านะครับ มีเสียงรถหวอด้วยนะครับ ไม่แม่งหอนว่าถ้าพูดจากตรงนี้ โอเคนะครับก็กิจกรรมวันผู้ลี้ภัยโลกวันนี้นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่มาร่วมดูแลนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ